อยากตัด
อ่า
อยากตัดผมว่าทำไงดีวะ
เดี๋ยวตัดผม
เออ
กูจัดให้
จะทำอะไรวะ
นี่
เฮ้ย
เพื่อมึงโดยเฉพาะเจด
คืออะไรวะ
มาตา
ให้มีปัตเตอร์เลียนด้วย
นี่เสื้อก็มี นี่เมื่อวานเพิ่งตัดหูคนที่บอกอยากตัดผมค่ะอยากตัดผม
เท่ เลื่อนเลย
กูตัดแล้วหูก็หูหายไปเลย
กูไม่ตัดละ
<laughs> เฮ้ยกูตัดให้กูตัดได้
ไหน ไหนไหนก็ไหนไหน
อ่ามึงเอาทรงอะไรอ่ะ
กู ช่วงนี้กูดูไอ้นี่มา
ดูอะไร
หนังจีนกำลังภายใน
อ่า
กูอยากตัดทรงที่แม่งเป็นแบบ ทรงแบบหวงเฟยหงอะ
หงเฟยหง
หวงเฟยหงที่แม่งครึ่งหัว
ครึ่งหัวนะ
ครึ่งหัว
ได้
เท่ๆเลยนะ
เออกูตัดให้
กูอยาก
ครึ่งหัว
กูอยากตัดมานานแล้วแต่กูอายทีนี้กูอยู่บ้านกูได้ตัดอยู่บ้านสมใจ
อ่าครึ่งหัว
กูได้ครึ่งหัวเลย
ย้ำก่อนครึ่งหัว
มาเอาตรงเนี้ยกูดิว
มึงตัดจริงนะครึ่งหัวนะ
ดิว
อ่าเดียว
ขอบคุณ
ได้จัดไปครึ่งหัว
ไปไปตัดกัน มั่นใจว่ามึงจะตัดให้กูได้โอ๊ย
ได้ดิวะเพื่อน
จะใส่อย่างนี้ไม่ได้นะ ทางการเขาให้ใส่ปิดอย่างนี้ก่อน
เออปิดไว้กันโควิด
อ่า ไม่ต้องปิดอะไม่ต้องปิดร้านอะปิดกิจการไปเลย
ครึ่งหัวนะเจด
เออ
จัดไป
เอาแบบแมนจูถึงข้างหลังจะไม่ยาวก็ไม่ต้องผูกก็ได้
อะไรนะหงไฟหงใช่ไหม
หงไฟหงเคยดูป่ะเออเอาเวอร์ชั่นไอเนี่ยเวอร์ชั่นเก่าจริงอ่ะ
ครึ่งหัว
กูมั่นใจในฝีมือช่างได้ใช่ไหมเนี่ย
เฮ้ยมั่นใจได้เดประสบการณ์กว่าสามสิบปี
สามสิบปีที่ตัดผม
แดกเหล้า
ไอสัตว์เอ้ยหมักเป็นชาวยุทธมานานแล้ว
เปิดไงวะ
อ้าว เดี๋ยวก่อนจะตัดขายไม่ทีมั่นใจใช่ไหม
มั่นใจดิครึ่งหัวไง
มั่นใจมั่นใจในฝีมือตัดผมนะ
เออ
อ่ะงั้นจัดไป เออโอ้ยมึงไม่เคยดูอ่ะช่องอะไรนะช่องสามสีอ่ะ ช่วงตอนเช้าเช้าตอนเที่ยงเที่ยงที่จะมีพวกหนังจีนอย่างเงี้ย
อ่า
เออตีสี่ตีห้าหนังจีนกำลังภายในอ่ะตำนานรักดอกกันแล้วดอกตันหยงอ่ะ เอ้ยแม็กจำเรื่องที่คุยกันไว้ก่อนได้ไหมครั้งที่แล้วที่เราคุยกันเรื่องที่เรากินโชโจกันอ่ะ
อ่า
ไอ้วันนั้นกูยังไม่ลืมเอาตังค์มาให้มึงเลย
ไม่เป็นไร
ไอ้เดี๋ยวไว้เดี๋ยวไว้เดี๋ยวไว้ไม่ตังค์คืนเดี๋ยวไว้ไม่ตังค์เขาต้องชวนลูกค้าคุยนะเว้ยทำไมมึงไม่ชวนคุยเลยวะ
วันนี้เฮียเป็นไงบ้างครับ
เออก็สบายดีอย่าเรียกเฮีย
เฮียสบายดีนะครับผม
โอ้ ตอนถ่ายโหไม่ต้องคุยก็ได้ก็รู้สึกเสียว
หูเอาไว้ไหม
ไอ้อย่างน้อยให้กูฟังอะไรรู้เรื่องก็พอรู้จริงๆว่าต้นกำเนิดทรงแมนจูมาจากไหนวะ
ขุนนางไงขุนนาง
ขุนนางเลยเหรอ
เออ
นี่กูกำลังจะ
ว่าเขาเรียกว่าอะไรนะขันทีขันที
นี่กูกำลังจะตัดทรงที่เกี่ยวกับขุนนางเหรอ กูไม่เอาขันกูไม่เอาขันทีได้ไหม
เดี๋ยว เอาขันสองทีก็ได้นะ
ไม่เอาไอ้เหี้ยขันทีต้องตัดโจ มันก็รู้สึกแปลกๆไงไม่รู้อ่ะ
เฮ้ยครึ่งหัวกูครึ่งหัวเป๊ะเลยเนี่ย
เออ
อ่ะเสร็จแล้วครึ่งหัว แมนจูเลย
เย็ดแค่แมนจู
เดี๋ยว มันจู
ไอ้สัตว์
ครึ่งหัว
ครึ่งหน้าดิวะ
ก็เรียกครึ่งหน้า ครึ่งครึ่งหน้าไว้ไง
ครึ่งหน้าวะ จะเหลือทำไมมั่วว่าทำไมผมกูลากไฟมันเลทมันแนบเลทโทสเปก
ครึ่งยังไง
แต่ทำไมมันบังหน้าบังตา
กูกูขัดคำสั่งมึงไหมมึงมาดูนี่ครึ่งเป๊ะเลย
มันต้องครึ่งหน้าดิวะคน
ก็เนี่ยครึ่งหน้านี่ไง
มึงดูรูปประกอบสิมันต้องครึ่งครึ่งหลังออก ไอ้สัตว์เอ้ย
ก็เนี่ยครึ่งหน้า
ไอ้สัตว์เอ้ยโอ้
ครึ่งหนึ่งไงมึงบอกครึ่งหนึ่ง้
โห โอ ไม่รู้จะขอบคุณมึงยังไงดีเลยเย้ย
ไม่ต้องขอบคุณเราเพื่อนกันเพื่อน สบาย
ไอ้
เฮ้ยแต่แต่เขาประกาศว่าอีกไม่กี่วันเขาจะเปิดแล้วเวลาตัดผม
กูจะเปิดมึงก่อนเลยไอ้สัตว์เอ้ย ไปเหี้ยเลิก